ฟ้าวลง ฟ้าวลง ฟ้าวแล้วจั่งขึ้นมาเล่นใหม่
มื้ออื่นละนัดกันมาอีกบ่ มาหลิ้นในฮ่มขามสิ มันเย็นจ่วยๆ
เขาเถียงอยู่นาเจ้าน่ะ สิว่าได้นะสา กอกหูซ้ายกอกหูขวาเฮาอยู่
เขาอยากหลิ้นน่ะ
อยากลงมาท่งนาเฮานี่
น่ะ
โพดอีหลีอีหลอ
มันบ่ได้เล่นเฮ้ย สบายดีพี่น้อง ไผก็อยากมานาหัวหน้าเฮ้ย เขาก็เถียงมาแหละ
สิไปซี้นิ้วอีกก่อ มาเบิดแล้วนี่ <coughs> ป๊าด ตัวสู ย่างไวๆ แหน่สู มาเพิ่มอีกเจ็ด ไผบ่คือฮอดเจ็ด บ่าวบอยบ่ต้องจ้างดอก อยากเห็นบรรยากาศล้อมวงกินข้าวกลางทุ่งนา บ่ทันแล้วพี่น้อง เขาเจ้าแตกมาพี้เบิดละ แม่ม่านน่ะก็ทนขนาดบ่ ป๊าด ตัวอิหยังวะนี่
ทนแดดทนฝน
ไก่บ่เนาะ
สิออกเดือนหน้านี่ติ เออ
ว่าเอา 30 ตอก 40 กว่า กอกหูซ้าย กอกหูขวา บ่ายโมง 1 นาทีพี่น้องตอนนี้ เสร็จไปแล้ว หนึ่งไฮ่ สองไฮ่ ไฮ่ที่สามกำลังสิแล้ว แม่ใหญ่มาเจ้าน่ะเบิ่งดู อีเอื้อย มึงไล่เมียเขาไปเกี่ยวไฮ่อื่น เออ <laughs> สุดท้ายก็ได้มานาเฮาพี่น้องเอ้ย 100 เดียวพี่น้อง 100 เดียว โอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใดล่ะ ตะบิดน่ะบอกว่าเอาแต่ 30 คน ว่าบ่เอาเด็กน้อย มา 40 กว่า <laughs> ที่เหลือเขาเจ้าเมือ เห็นใจ เขากรอกหูหลายก็เลยเห็นใจเขา ใจอ่อน ตอนแรกว่าบ่อยากจ้าง สิปล่อยให้อีกระเทยว่าลุย ก็เลยเว้ากันว่า กระเทยสองโตนี่สูสบายเลยแล้วว่ะ สูสิบ่ได้เกี่ยวข้าวหลายปานใดว่ะ ตอนแรกกูว่ากูสิให้สูเกี่ยวว่ะ สูก็สบายแล้วว่ะแนวนี้นะ ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจบ้านเฮาก็เนาะพี่น้องเนาะ เศรษฐกิจบ้านเฮาก็ไผก็น่าสิฮู้อยู่ <coughs> มันบ่ค่อยมีเวียกมีงานทำกัน ไผก็อยากมา ไผก็อยากมา ไผก็อยากเกี่ยว ที่จริงนะเขาเจ้าถามตั้งแต่ข้าวบ่ทันสุกพู้น เอื้อย เอื้อย เอาจ้องมานำแหน่เด้อ จ้อง เอาจ้องมากั้ง เวลาถ่ายคลิปนั้นโทรศัพท์จั่งสิบ่ฮ้อน หั้นแหละก็เลยว่า เออ มาแล้วก็มาซะ 50 คนก็ 5,000 100 เขาเจ้าได้มาแล้ว 100 นายายเงิง ก็มาต่ออยู่นาเฮาอีก เดี๋ยวสิย่างขึ้นไปเบิ่งอยู่ทางนั้นเป็นแนวใด มันสุกอยู่บ่ พอเกี่ยวอยู่บ่ หรือจั่งใด เออ วางสองกำแบบนี้แหละ แฮงกะดี หาหน้าอีซีเด้นี่เนาะ อีซี มึงบ่มีหูบ่เวลากูบอกนะ มึงเบิ่งดูนี่ มาจ่ายใหม่แม่ วางบางๆ บางๆ <coughs> อย่ายืนเว้ากัน ฟ้าวเกี่ยว คือมายืนหาสแต็กหยังบ่นี่บ่
โอ้ย หามาให้กูยามคน
ยามหาสแต็กหยัง เองยามเองเฮ้ย
มันบอกหาสแต็กหยังสะ
หาละลงไปบอกเขา
บอกว่าแนวใดบาดนี้
บอกว่าเมื่อย
วางสองกำสามกำพอ จ่ายออกห่างๆ จ่ายออก เออ ลง
สบายดีพี่น้อง กินน้ำก็บ่แล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย อุสัง หาละลงหัน
น้ำก็บ่แล้ว ไล่แล้ว
อย่าว่าแม่ป้าตอด กูลืมเกิบ กูยังลืมมาแล้ว
กูลืมเกิบ กูยังลืมมาแล้วเลย 7 โมงกูก็อยู่นี่
ลืมเกิบไม่ใช่นะ
หน้าถงใต้เด้ปีหั่นน่ะ ดำนาดอกกันงูเหมือน
<laughs>
มันสุกฮอดไสวะ ไวๆ ไวๆ แล้วเบิ่งหำบักใหญ่หนึ่ง เกี่ยวซ้าๆ ซะ จ่ายออกลูกหล่า เออ แม่นแหละ วางสองกำหั่นแหละ น้องอ้อย จ่ายออก ให้มันแห้งให้ลุง เออ วางห่างๆ วางห่างๆ อย่าหุบโหม่เด้อเฮ้ย มันสิบ่แห้งเด้อเฮ้ย
จะด่าแล้วเนี่ย มึงเนี่ยยังเป็นหางอยู่น่ะ
ไตเน่ามึงเอ้ย เฮ็ดหลิ้นเฮ็ดหัวอยู่ มาเบิ่งแล้ว แล้วก็สุกหลายเติบอยู่ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เบิดทุกคนที่ติดตามเลยพี่น้องเลย อันนี้เพิ่นคือยังเขียว เสียงรถไผวะ มันขี่ลงไปตายบ่นอนหาบ่ อยากก็บ่ต้องกินน้ำนั่น อยากก็บ่ให้กินน้ำพี่น้อง เขาสิบ่ตายคานากูบ่มื้อนี้ <laughs> โอ้ย อยากหัวได้มาหลีหัวอยู่กกไม้พี่น้อง เขาสิบ่ตายคานากูติสู น้ำก็บ่ให้เขากิน เออ ไฮ่นี่ก็สุกละ แม่นอีหลี ยายเงิงว่าฮอดพุ้น ไวๆ ไวๆ กิด มาก็มาซ้ากว่าหมู่ ลูกอีหนาวมึงเอ๋ย จักแล่นเมือเฮ็ดหยัง ได้จ่องลงมาอยู่มันเนาะ เป็นตาหัวบ่ อยากกินน้ำก็บ่ให้กิน ไผลากน้ำส้มมาไว้นั่นนี่นะบ่ หือ อยากหัวนี่มันหลีหัวอยู่ต้นไม้พี่น้อง ม่วนบ่พี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้ <laughs> ม่วนบ่ มื้อแลงน่ะ ผู้ใดอยากน้ำกระท่อมน่ะอยู่กินเด้อ ซื้อกินเอง บ่มีเลี้ยงไผได้ <laughs> บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย <coughs> เฮาก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง สิคุมเขาซะก่อน เขาสิไปด่าหัวกูอยู่ดอก ถ้าเบิ่งโลด ด่ากะซ่าง กูบ่ได้ยิน ถ้ากูได้ยินกูด่าคืน สอนะ 100 เดียว เอาให้คุ้ม <laughs> นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เขาก็เกี่ยวแบบ เกี่ยวได้เคิ่งมื้อ เขาบ่เคิ่งมื้อซ้ำนะ 10 โมงกว่า 10 โมงกว่าๆ หน่อยเดียวหนึ่ง มื้อเช้านี้ก็แล้ว แล้วก็ขึ้นไปพักผ่อน กินข้าวตอน 11 โมง แล้วก็ลงมานี่พักผ่อน เขาเจ้าก็ลงเกี่ยว นั่น เที่ยง 50 นี่แหละ เขาเจ้าลงนะ เขาเจ้าลงเกี่ยวนะ เที่ยง 50 นาที มันก็บ่หลายปานใด นี่ฮอดนี่ นี่แหละ แถวนี้แหละ แล้วก็นาโนน ก็บ่หลายไฮ่ปานใด นาโนนกะ โอเคพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ทุกคนที่เบิ่งจบคลิป ผู้ใดเบิ่งจบคลิปกะคอมเมนต์บอกเลยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิเข้ามาอ่านคอมเมนต์ คอมเมนต์ใดบ่ได้ตอบก็ขอโทษขออภัยหลายๆ